รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคิมพัฒมนการจนะพันธ์ในรายการ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ เรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมต่างๆ ในโครงการ ซีพอร์ต ของชุมชน ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะขิมพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ถูกเรียกว่าเป็นเมืองสามธรรมค่ะ ธรรมที่หนึ่งก็คือธรรมชาติ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งทะเลแล้วก็ภูเขา ธรรมที่สองก็คือวัฒนธรรม และธรรมที่สามก็คือผู้คนเนี่ยมีธรรมประจำใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีอาหารสามรสค่ะ ได้แก่เค็มหวานแล้วก็เปรี้ยว โดยเค็มมาจากดอกเกลือทะเลบ้านแหลม หวานจากน้ำตาลโตนด แล้วก็เปรี้ยวจากมะนาวแป้นค่ะ อีกทั้งเขายังเป็นเมืองสามทะเลด้วยค่ะ ได้แก่ทะเล ทะเลโคลน แล้วก็ทะเลหมอก ว่ากันว่าจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะคะ มีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และยั่งยืน เพราะว่าเขามีทั้งขนมหวานที่เป็นเอกลักษณ์ และแม้แต่เมนูก๋วยเตี๋ยวของที่นี่นะคะ ก็ยังไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ
พอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็ขอพามาเปิดรายการด้วยการทานก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงแห่งเมืองเพชรบุรีแห่งนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเจ๊กเม้ง ร้านนี้นะคะ เปิดมายาวนานกว่า หกสิบ ปี เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ซึ่งเนื้อของเขานะคะ นุ่มส่วนน้ำซุปก็หอมอร่อยมากๆ รับประกันความฟินได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเมย์เจ้าของร้านเจ๊กเม้งแห่งนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเม
สวัสดีค่ะ
ย์ คุณเมย์คะก่อนอื่นเลยขิมอยากทราบว่าที่มาที่ไปของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีความเป็นมาอย่างไงคะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะเป็นสูตรของอากงนะคะก็อากงเนี่ยขายมาเมื่อ
ค่ะ
หกสิบ ปีที่แล้วนะคะก็เป็นรถเข็นเล็กๆอะค่ะก็พัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนของเมย์ตอนนี้เป็นเจนที่สามนะคะก็นำกลับมาเปิดอีกรอบนึง
ค่ะ อืมค่ะ
rebrand ของอากงมาใหม่ให้มันตำนานยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วความแตกต่างระหว่างก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงของเพชรบุรีกับก๋วยเตี๋ยวที่อื่นนี้มันแตกต่างกันยังไงคะ
เอ่อของเพชรบุรีค่ะน้ำเนี่ยจะเป็นที่เราจะเห็นบ่อยๆเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนอะที่เขาเรียกกัน
ค่ะ
ก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะรสชาติจะหอมหวานน้ำตาลโตนดกว่านะคะกินเข้าไปเนี่ยจะรู้ความเป็นเอกลักษณ์ของเพชรบุรีตรงที่ว่ามันมีความหอมนะคะรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากกว่าที่อื่นค่ะ
อืม อืม แล้วก็คือเขาจะเสิร์ฟคู่กับซอสพริกกับพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เป็นซอสพริกแดงค่ะ ผสมพริกกะเหรี่ยงของทางเราค่ะ
คือแต่ละร้านเขาก็จะมีสูตรซอสพริกที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ แล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเราคัดสรรมาจากพื้นบ้านทั้งหมดนะคะที่เป็นเกรดที่ดีที่สุดในที่เราหาได้ค่ะ
อืม อืมพูดอย่างนี้แล้วอยากไปดูที่ครัวจังเลยว่ามีขั้นตอนวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยว
ได้ค่ะยินดี ได้เลยค่ะ
รบกวนคุณเมย์พาไปดูในครัวสักนิดนึง
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ได้ค่ะต้องขอบอกนะคะว่าวันนี้พิเศษมากๆเลยที่เราได้มีโอกาสเข้ามาในครัวของร้านนะคะและขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าวัตถุดิบของร้านเนี่ยพรีเมียมมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะจะสดใหม่วันต่อวันนะคะ แล้วก็เอ่อทำความสะอาดอย่างดีนะคะ แล้วก็ใช้ของที่ดีที่สุดที่เราหาได้ในจังหวัดนะคะ
อืมแล้วไม่ใช่แค่วัตถุดิบตรงนี้คือเครื่องปรุงก็พรีเมียมเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ พริกนะคะเราก็จะต้องใช้พริกที่สดนะคะ ของพริกกะเหรี่ยงแท้ๆของเพชรบุรีนะคะมาทำนะคะ
อืม ค่ะ
ก็กรรมวิธีก็คือใช้เวลาการทำค่อนข้างนานจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะใช่
อืมค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังมีเมนูอื่นอีกไหมคะพี่เมย์
มีค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ จะมีข้าวกะเพราเนื้อเปื่อยนะคะกะเพราเนื้อตุ๋นนะคะ มีจิ้มจุ่มนะคะ
อืม
มีของทานเล่น มีผักทอดสี่สหายซึ่งเป็นทุกโต๊ะมาต้องทานนะคะต้องสั่ง
อื
ใช่ มีลูกชิ้นปิ้ง
ม
มีหลายอย่างค่ะ ขนม
โอ้โหก็คือหลากหลายมากๆมีทั้งก๋วยเตี๋ยวอาหารขนมครบจบในร้านเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวขิมขออนุญาตไปชิมเมนูที่ร้านก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ที่ร้านจัดเต็มให้แน่นอนค่ะ
เอาละค่ะหลังจากเติมพลังจนอิ่มแปร่แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเที่ยวกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะขิมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ชุมชนคุณธรรมบ้านช่องสแกค่ะที่นั่นเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้าเลยค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
ชุมชนคุณธรรมบ้านช่องสแกแห่งนี้นะคะเขามีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ค่ะ โดยชาวบ้านที่นี่เนี่ยจะใช้วิถีชีวิตอย่างเรียบง่าย แล้วก็ลงตัวอย่างมีความสุขทำให้พวกเขามีวิถีชีวิตที่เข้มแข็งแล้วก็มั่นคง นอกจากนี้นะคะเขายังนำต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เนี่ยมาต่อยอดทางเศรษฐกิจโดยร่วมมือกับทุกภาคส่วน ภายในชุมชนนะคะจะมีวัดพระรูปเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านค่ะ ซึ่งภายในวัดแห่งนี้เนี่ยจะมีพระอุโบสถที่มีศิลปกรรมสมัยอยุธยา แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ภายในวัดนะคะจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหินทรายลงรักปิดทอง ด้านหน้าอุโบสถนะคะจะมีใบเสมาคู่หินทรายแดงขนาดใหญ่ และนอกจากนี้ที่วัดพระรูปแห่งนี้เนี่ยยังเป็นสถานที่จัดงานส่งเสริมวัฒนธรรมของชุมชนเป็นประจำทุกปีอีกด้วยค่ะ
ที่ชุมชนบ้านช่องสแกแห่งนี้นะคะ มีแหล่งเรียนรู้หลายแห่ง โดยเฉพาะที่ศูนย์เรียนรู้งานปูนปั้นสกุลช่างเมืองเพชรของอาจารย์ทองร่วงเอมโอดค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ นอกจากจะสามารถชมการสาธิตการทำปูนปั้นแล้วเนี่ย ยังสามารถชมพิพิธภัณฑ์และของโบราณ แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถร่วมฝึกการทำงานปูนปั้นสวยๆได้อีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะขิมอยู่กับอาจารย์ บุญเจือนเอมโอดผู้ซึ่งจะมาพูดคุยแล้วก็สอนขิมทำปูนปั้นในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะก่อนอื่นเลยขิมอยากทราบว่าที่มาที่ไปของศูนย์เรียนรู้ที่นี่เป็นมายังไงคะ
ครูเนี่ยเข้าไปสอนอยู่ในสวนจิตรลดาของศูนย์ศิลปาชีพแล้วก็
ค่ะ
ออกมาเพราะเพราะเราคิดว่าอยู่ในนั้นน่ะอาจจะสอนเฉพาะคนในนั่นใช่ไหมเราก็เลยคิดออกมาทำข้างนอกก็ไปสอนตามโรงเรียนครูก็ไปสอนตามโรงเรียนเพชรบุรีเนี่ยก็หลายโรงเรียนพออยู่ๆมาเนี่ยครูก็คิดว่าเงี้ยเอ๊ะมาเปิดศูนย์ที่บ้านดีฟ้า
เองดีกว่าแล้วให้เขาเข้ามาเรียนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ให้ให้คนเข้ามาเรียนที่นี่เพราะถ้าหากเรามาสอนที่บ้านเนี่ยเราเปิดที่บ้านเนี่ย คนท่องเที่ยวหรือว่าคนที่อยากรู้อยากเรียนเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนได้มันอาจจะมากกว่าการที่เราไปสอนในที่จุดจุดเดียวค่ะ
อืม ใช่ ไปสอนที่โรง อืมก็คือสามารถสอนคนได้เป็นจำนวนมากกว่าด้วยแล้วก็หลายกลุ่มลูกค้ามากขึ้นด้วย
ใช่ หลายหลายกลุ่มลูกค้า
และอาจารย์คะขิมเคยได้ยินชื่อว่างานปูนปั้นเพชรอาหลัวมันคืออะไรคะ
งานบุญปั้นเพชรอาหลัวเนี่ยคือมันมันชื่อชื่อขนมนะอาหลัวเนี่ยเป็นชื่อขนมทีนี้งานของเราเนี่ยมันได้งานยูเนสโก
ใช่ค่ะ
ของ ขนมของเพชรบุรีใช่
ก็คือขนมอาลัวเนี่ยได้รางวัลก็คือมันเป็นของดังของที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เป็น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 ขนมของเพชรบุรีช่างเขาก็เลยเอาขนมอาหลัวเนี่ยเอามาทำเป็นงานปูนปั้น
มันเป็นลายเป็นลูกๆเหมือนขนมอาลัวเหรอคะ
เป็นเป็นลายห้าเป็นลายเป็นเป็นลายเลยก็เอามาตั้งชื่อเป็นเพชรอาหลัว
เพชรอาลัวอ๋อนี่คือที่มาที่ไป
ค่ะ อ่าเป็นที่มาที่ไป
แล้วอย่างเงี้ยงานปูนปั้นอ่ะกลุ่มลูกค้าคนที่มาซื้องานปูนปั้นส่วนใหญ่เป็นใครคะอาจารย์
งานปูนปั้นที่มาซื้อนี่ก็ส่วนมากจะเป็นคนที่สนใจงานศิลปะ แล้วก็ส่วนมากที่เราจะทำกันจริงๆคือตามวัดอาจจะเยอะ
อืม อืมเป็นการปูนปั้นตามวัด
ตามวัดตามวัดแล้วเราก็ไปจัดเป็นการรับเหมา
อืมค่ะ
รับเหมาตามวัดแต่เดี๋ยวนี้ช่างเดี๋ยวนี้จะทันสมัยว่าสมัยโบราณเราจะรับงานแล้วเอามาทำที่บ้านแล้วก็จะยกไป
ค่ะ อืม สุดยอดเลยและขิมได้ข่าวมาว่ามีผลิตภัณฑ์ของที่นี่ที่อยู่ในโครงการ ซีพอต ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์มันเป็นงานชิ้นไหนคะ
ใช่ค่ะ เป็นงานชิ้นนี้ค่ะพวกกระถางพวกนี้ค่ะ
อืมก็คืออันนี้คือเป็นโครงการ ซีพอต รวมถึงอันนี้ด้วยไหมคะแต่มันน่ารักนะคะเป็น
ด้วยค่ะ
detail เป็นแบบว่ากิฟต์อันนี้เป็น สร้อยข้อมือซึ่ง มันน่ารักมาก
ค่ะแล้วเราก็ทำน้ำหูด้วยเราเราทำได้หลายอย่างแล้วก็พวงกุญแจ
หลายอย่าง กิฟก็แบบว่ามีหลายสีก็คือน่ารักนะคะเหมาะที่จะแบบไปเป็นของฝากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์และอาจารย์คะสำหรับคนที่สนใจอยากเข้ามาทำปูนปั้นหรืออยากจะสั่งซื้อหรือสั่งทำปูนปั้นเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ที่นี่เราก็ปักหมุดไปที่นี่เลยไปที่ศูนย์การเรียนรู้งานศิลปะปูนปั้นบ้านอาจารย์ทองร่วงเอมโอดค่ะ
อืมก็คือเป็นเพจใน Facebook ใช่ไหมคะสามารถเข้าไป
ใน Facebook ค่ะ
search ใน Facebook ได้เลยค่ะตามชื่อที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ
และอย่างนี้วันนี้ขิมก็จะได้ฝึกทำด้วยใช่ไหมคะอาจารย์จะเป็นคนสอนหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนสอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาทำปูนปั้นกันดีกว่าเพราะว่าขิมไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะอาจารย์
วันนี้เราจะทำลายประจำยามลายประจำยามเนี่ยเป็นคือลายปูนพื้นฐานของการใครที่จะหัดปั้นลายปูนปั้นเนี่ยเราจะต้องปั้นลายนี้ก่อนพอเราจะปั้นลายเนี่ยเราจะต้องให้พื้นกระเบื้องเนี่ยมันเปียกน้ำทีนี้เราจะเอาปูนเทือกเนี่ยทาไปบนกระเบื้อง
อ่าฮะ ค่ะ
ทาไปเลยค่ะ
เยอะไหมคะอาจารย์
ทาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
หน่อยนึง
อ่า
ชึบ
นั่นนะปะไปเลยพอเราปะไปแล้วเราจะใช้เกียงเนี่ยรีดรีดไปบนกระเบื้อง เราจะต้องฉาบให้เต็มกระเบื้องนะฉาบให้เต็มเลย
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้พอเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะขีดให้เป็นสี่เหลี่ยม พอสี่เหลี่ยมแล้วเราก็เขียนวงตรงกลาง
โอ้โหอย่างเบี้ยว
ทีนี้เราก็เขียนให้เป็น คล้ายๆกับรูปกีบบัวเราจะต้องเขียนในเนี่ยให้ครบทั้งสี่กีบนี่เราจะหยิบปูนขึ้นมาปั้นทั้งสี่กีบด้านล่างเนี่ยเราจะต้องปั้นให้เท่ากันทั้งสี่กีบ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ใช้บากในภาษาช่างจะเรียกว่าบากหลาย
อืม
นี่เราก็ทำวงกลมตรงกลาง
โอ้โหอันนี้เป็นลายที่ง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมคะสำหรับมือใหม่
หลายง่ายที่สุด อ่ะ ทีนี้เราก็เอานี่วางเลยที่ปั้นมาวาง
วาง นี่นะคะพอเอาปูนมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วมาเรียงเป็นกลีบๆอย่างนี้มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะก็มาทำลายข้างในนิดหน่อย สวยงามหนูก็มีฝีมือเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ถ้าแบบที่สำเร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็คล้ายกันอยู่นะว่าไปดูมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง และที่ชุมชนบ้านช่องสแกแห่งนี้นะคะยังมีแหล่งเรียนรู้อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราลองไปติดตามกันดูว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ นอกจากงานปูนปั้นที่สวยงามมีอัตลักษณ์และเป็นเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้แล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยยังมีขนมท้องถิ่นอย่างข้าวเกรียบว่าวแล้วก็ข้าวเกรียบงาเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของตำบลช่องสแกค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ รวมถึงการทำโรตีกรอบขนมไทยโบราณรสชาติดั้งเดิมที่ใครหลาย ๆ คนชอบด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านตะโหนดหลายค่ะตำบลช่องสแก เรามาอยู่กับพี่เหมียวผู้ซึ่งทำข้าวเกรียบงามานานกว่า ห้าสิบ ปีเลยค่ะ พี่เหมียวขาที่พี่เหมียวกำลังทำอยู่นี้คือขั้นตอนอะไรคะ
ละเลง ละเลงข้าวเกรียบ
อืมซึ่งไอ้ข้าวเกรียบของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อ่า อันนี้คือละเลง ข้าวเจ้าเอาไปเอาไปแช่แล้วโม่ก่อน พอโม่เสร็จแล้วก็มาเทก็มีส่วนผสมคือมะพร้าวสิบลูก งา ประมาณหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำตาลส่วนผสมน้ำตาลก็คือต้องเท่ากัน
ขั้นตอนตั้งแต่แรกจนจบเลยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ข้าวเนี่ยต้องแช่ให้ได้ครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พอแช่เสร็จโม่เสร็จปุ๊บมาเทเลยส่วนผสมคือผสมได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เราทำเป็นเป็นแบบแป้งแป้งสดไม่ใช่แป้งหมัก
ค่ะ
ที่นี่ไม่ทำแป้งหมัก
แล้วพอเราเทอย่างนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเอาแป้งมาวนบน
ใช่มาละเลงมาละเลงอ่าแต่เขาเรียกมาละเลง
เสร็จแล้วก็มาตากเนี่ยเหรอคะ
มาละเลงมันเตาใช่ตาก
ต้องตากแดดด้วยไหมคะพี่เหมียว
ตาก ใช่ต้องตากให้ได้ให้ได้แดดถ้าเราไม่ได้แดดขึ้นลา
แล้วพอตากแดดเสร็จกินได้เลยไหมคะ หรือต้องเอาไปทำอะไรต่อ
กินได้เลยอย่างนี้ก็กินได้เลยเพราะมันสุกแล้วไง
อืม แต่หนูเห็นเหมือนมันมีเตาอบด้วยจริงๆก็อบได้เหมือนกันเหรอคะ
ใช่อบเป็นข้าวเกรียบกรอบแต่ต้องให้แห้งก่อนนะ
อืม
ต้องแห้งก่อน
แบบอบก็คือจะกรอบกว่าแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วพี่เหมียวขายส่งอย่างเดียวใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ส่งอย่างเดียว
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะถ้าคนสนใจ
ตก ตกแผ่นละหนึ่งบาท
อืม แล้วถ้าเป็นแบบอบล่ะคะ
อบก็คือถุงถุงละสิบ
ถุงละสิบบาท
มันจะมีประมาณหกแผ่น
ก็คือเลือกได้จะซื้อแบบแห้งไปทำเองไปอบเอง
อ่า ได้
หรือจะซื้อแบบอบสำเร็จเลยก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้ได้
แล้วถ้าสมมติมีคนสนใจอยากมาซื้อข้าวเกรียบงาที่นี่จะติดต่อทางไหนบ้างคะ
ทางเบอร์โทรได้
บอกไปเลยค่ะ
ศูนย์แปดสองสองสี่เจ็ดแปดสองห้าหก
ค่ะ
อ่า สนใจติดต่อได้
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เหมียวมากเลยนะคะ ที่เปิดบ้านมาให้เราดูการทำข้าวเกรียบงาในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน OneDay หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชน
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆของชุมชนช่องสแกแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือตาลต้านตึงค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไม้ยาวๆหน้าตาแปลกๆในมือขิมนี่คืออะไร เดี๋ยวเราลองไปถามพี่สวงจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตาลต้านตึงกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวง
สวัสดีค่ะ
พี่สวงคะไม้อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
เอาไว้คลายเส้น
เอาไว้คลายเส้น
ใช่
ก็คือใช้ได้กับหลายๆส่วนในร่างกายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ที่มาที่ไปของไม้นี้มันเป็นมายังไงคะเนี่ย
ก็มันเป็นมาจากการที่เราไปศึกษาดูงานกับอบต
ค่ะ
พาเราไปศึกษาดูงานทั้งจังหวัดทั้งภาคอีสาน แล้วก็ได้ไปเจอไม้มาหนึ่งชิ้น
ค่ะ
แต่มันเป็นไม้ปาล์ม
ค่ะ
อ่า แต่จังหวัดเพชรบุรีต้องไม่มีไม้ปาล์ม มีต้นตาล โดย โดยเฉพาะในชุมชนนะ เห็นไหม น้องๆจะเห็นว่าต้นตาลเยอะอ่า
ใช่ค่ะมีแต่ต้นตาล
มันก็เลยคิดเป็นนวัตกรรม เพราะว่า ตัวพี่เองอ่ะเป็นอสม
ค่ะ
อ่า ก็เลยคิดนวัตกรรมที่ใช้กับผู้สูงอายุในชุมชน
อืม
ก็ใช้ไม้อันเนี้ย โดยเรามีแพทย์ทางเลือกที่รพสตให้ความรู้
อ
เกี่ยวกับท่าบืริหารที่เราจะเอามาใช้กับคนในชุมชนของเรา
ม งั้นเดี๋ยวขิมรบกวนให้พี่สวงใช้ไม้ตัวนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันใช้ยังไง
ได้ค่ะ
ค่ะรบกวนนิดนึง
ก็ก่อน ในท่ายืนเราก็เอาไม้ตั้งให้ตรง เอาส้นใส่
ค่ะ อืม
ใช้ปลายเท้า
ค่ะ
อ่า แนบกับไม้แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัว
อืมท่านี้มันช่วยส่วนไหนคะเนี่ย
ท่านี้มันช่วยเส้นน่อง
เส้นใต้น่องใช่ไหมคะอืม
อ่าเส้นใต้น่อง ไอ้ที่เป็นกระดูกทับเส้นเป็นอะไรเนี่ย ท่าเนี้ย ดีมาก
อืมค่ะ
อืม แล้วก็ท่าต่อไป ในท่ายืนเราก็สามารถเอาไพ่หลัง
อืม
อ่า มือ มือจับห่วง แล้วก็มือนี้ให้เหยียดตรง
อืม
ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ เริ่มต้น แล้วก็ดึงข้างหน้าผ่อนข้างหลังท่านี้คือได้หัวไหล่
อืม หนูขอลองทำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูอยากรู้ว่ามันจะรู้สึกอย่างไรหนูต้อง อันนี้แขนตึงใช่ไหมคะ
ใช่ แขนหลังตึงอ่าตึงข้างหน้าผ่อนข้างหลัง
แล้วหนูดึง ดึงข้างหน้า ข้างหลังก็อืม
อ่า มันได้ช่วงหัวไหล่
หัวไหล่ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้แก้ไหล่ติด เราก็สลับกันทั้งสองข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวา
อืมแล้วมีส่วนอื่นไหมคะนอกจากไหล่
แล้วก็ส่วนบั้นเอว
บั้นเอว
บั้นเอว แล้วก็จะใช้สันไม้นวด
จัดไปค่ะ อ๋อ
นวดคลายตรงบั้นเอว อันนี้แค่บรรเทาการปวดบั้นเอวเวลาเรานั่งมากๆอ่า
อืม อืมมันก็เหมือนได้กดได้นวดนะคะ
ใช่ได้กด
อืม
น้ำหนักมันจะอยู่ที่เรากด แต่ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่ไม่มีอะไร
อืมค่ะ
แต่ถ้าเรากดเนี่ย
คือดึงเข้าหาตัวนิดนึง
อ่า ดึงเข้าหาตัวนิดนึง
ค่ะ
ในแผ่นหลังก็ขึ้นไป
อืมค่ะ
อ่าเป็นการนวดผ่อนคลาย แล้วก็ยังมีท่าต่อไป
อืม มีอีกเหรอคะ
อ่า ท่าต่อไป
โอ้โห
เราก็จะชูไม้ขึ้น
ประโยชน์เยอะ ค่ะ
สลับดึงซ้ายฝา
อืม
อ่า ซ้ายฝา โดยเราเอามืออีกข้างนึงแนบใบหู
คือแขนตึงทั้งสองข้างใช่ไหมคะอืม
แขนตึงทั้งสองข้าง คำว่าตานต้านตึง มันต้องต้านกัน
อ๋อเอาไว้ต้านความตึง
ใช่ อ่าแล้วท่านี้มันจะได้ต่อมน้ำเหลืองใต้ราวนม
อ๋อ
เราก็สามารถลงไปเรื่อยๆ
อืม โอ้โห
เดี๋ยวให้น้องลองทำ
ได้ค่ะ พี่หัวไหล่เปิดมากเลยนะคะเนี่ย
นะคะ อ่ะ ลองเลย
ได้เลยค่ะ เราต้องยืดแล้วไปทางนี้ก่อนชืบ
อ่า อ่าสลับซ้ายสลับขวา อ่ะ
โอ้โห อันนี้มันยืดสี่ข้างด้วยนะคะ
มา อ่ามันจะได้ตรงหัวไหล่ตรงลำตัวได้หมด เห็นไหม
ชืบ อุ้ย กระดูกลั่นดังก๊อบ ชืบ อื้อหือ
อ่า
แล้วตรงไหนอีกนะคะ อ๋อตรงนี้ชู
ชูข้างหน้าก่อนอ่า แล้วแขนห้ามงอ แล้วบิดไปข้างหลัง
แขนห้ามงอผลักไปข้างหลัง ชืบ
ค่อยๆลงเนี่ยบิดบิดไปข้างหลัง
เอาค่อยๆค่อยๆ ค่ะ
อ่า แขนตรง แขนห้ามงอ
ต้อง
อ่า บิดไป
ชื
อ่า
บ
ความรู้สึกเราตรงหัวไหล่
ใช่ค่ะ มันได้เหมือนหมุนหัวไหล่
อ่า อ่า
ได้ยืดมากเลยสำหรับเหมือนคนไหล่ติดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ออฟฟิศซินโดรมก็ใช้ได้นะคะ
ใช่ใช้ได้ใช้
และพี่สวงคะ เนื่องจากมันเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ย ชาวบ้านละแวกเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับผลิตภัณฑ์นี้ยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มแรกที่เรายังไม่ได้เป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ทำแค่คนเดียว เพราะว่าเราก็กลัวชาวบ้านเขาผิดหวังกับเรา
อืม
อย่ามาตั้งเป้ากับเรามาก
อืมค่ะ
อ่าเราก็เอาสินค้าออกนำสู่ท้องตลาดก่อน
ค่ะ
อ่า พอท้องตลาดยอมรับ ทีนี้สินค้ามันก็มีคนสั่งเพิ่มขึ้น เราก็เปิดโอกาสให้คนมาเข้าโดยเราแจ้งจ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
คนในชุมชนเป็นรายวันที่ช่วยกับเรา
อืม
ก็วันก็สามร้อย บ่ายสองโมงกลับ
อืม
ตอนเช้ามาก็หลังจากว่างเว้นที่เขาทำงานก็คือไม่ได้ได้งานตัวนี้เสริมอ่า
โอ้ เวลาว่างก็มา
ได้งานตัวนี้เสริม แล้วพอเรารวมกลุ่มกันแล้ว ทีนี้เกษตรจังหวัดก็เห็นว่าเออเราสามารถจัดตั้งกลุ่มได้ เขาก็เลยให้เราจัดตั้งกลุ่ม
ค่ะ อืม อย่างงี้ก็เหมือนช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนกับผู้คนละแวกนี้ด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ ทีนี้พอคนในชุมชนส่วนมากของเราจะเป็นผู้หญิง
อืมค่ะ
ที่เรารวมกลุ่มรวมกลุ่มกัน
แต่มันเป็นงานไม้เลยนะคะ
ใช่เป็นงานไม้ แต่การหาเราจัดหน้าที่ให้เป็นผู้ชายหา
อืม แล้วผู้หญิงมาทำใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ผู้หญิงมาทำ ผู้หญิงก็จะเป็นคนประกอบ พอเราเป็นวิสาหกิจชุมชนปั๊บ เราก็เปิดดูงาน เออรับดูงาน
อืม ค่ะ
อ่า ก็จะมีน้องเข้ามาอีกแผนกคอยต้อนรับ คอยเคลียร์งานเวลาดูงานดูอะไร
อืม ก็คือตอนนี้เป็นจริงเป็นจัง ก็คือทำตอนนี้พี่ก็ทำอันนี้
อืม ใช่
เป็นหลักๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่หลัก
แล้วก็เป็นอสมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม น่าสนใจมากอย่างนี้ หนูขออนุญาตไปดูขั้นตอนวิธีการทำหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำยังไง
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ มาดูขั้นตอนการทำไม้ตาลต้านตึงกันค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำเลยคืออะไรคะพี่สวง
ขั้นตอนจากที่เราเจียเราเราทำความสะอาดเรียบร้อยเจาะรูเจาะอะไรเรียบร้อยเราก็จะมาอยู่ขั้นตอนต่อไปคือพันเชือก
ค่ะ
ใส่หูไม้
ก็คือพันเชือกไอ้ตรงท้ายไม้นี่แล้วก็
ยัง ใช่ด้ามจับ อืมพันเชือกแล้วก็ใส่ห่วงไม้อ่าใส่ห่วงไม้นี่ห่วงยางนี่ก็จะเสร็จรูปร่างแล้วอ่ามันก็จะออกเป็นแบบนี้วิธีใช้ในท่านั่งวิธีใช้ในท่ายืนเราไปแล้ว
ใส่ห่วง อืมค่ะ อืม ค่ะ
อ่าทีนี้เป็นวิธีใช้ในท่านั่ง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวน้องก็ทำตามพี่ก็แล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ค่ะก็ท่านั่งแล้วก็อ่าเอาส้นเท้าใส่
ค่ะ
อ่ะแล้วดึงเข้าหา
อื
กด
ม
อืมอันนี้คือท่าข้อเท้า
อืมบิดไปมา
ถ้าเราเป็น อ่าข้อเท้าถ้าเราเป็นไปได้เรามีไม้สองอันเราก็จะใช้พร้อมกันเลยสองอันซ้ายฝ่า
อืม
กดลงถ้าเราใช้ในท่าเนี้ยเราก็จะรู้ว่าขาข้างในเรามีปัญหาถ้าเรา
ข้างไหนเจ็บก็คือมีปัญหาใช่ไหมคะ
อ่าข้างใช่ เนี่ยแล้วอันนี้ข้อเท้าอืมใต้ข้อเท้าอันนี้หัวเข่าอืมแก้หัวเข่าหัวเข่าติดสองข้างแล้วนี่ถ้ายืน
อืม อืม อ๋อมียกได้ด้วย
อ่ามียกมียกนอนได้เลยนะ
นอนเลยเหรอคะอ๋อนอนแล้วยกขึ้นมาใช่ไหมคะอ๋อ
นอนเลย ยกขึ้นอ่าสลับกันเหมือนกันเราเดินแข่งกันเราเดินเนี่ยไม้อันนี้ก็มันก็จะดึงเส้นที่มัน
อืม มันให้ความรู้สึกเหมือนไม้กายภาพบำบัดเลยนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่านักกายภาพบำบัดที่กรุงเทพโรงพยาบาลที่อยุธยาก็มาเอาที่นี่ไป
และพี่สวงคะไม้ที่สำเร็จแบบนี้แล้วขายราคาเท่าไหร่คะ
ก็เราขายพร้อมค่าจะส่งคู่ละสี่ร้อยห้าสิบ
อืม ก็คือได้ไปสองสองอัน
แต่ถ้ามี สองสองชิ้นอ่าพร้อมค่าจะส่งเลยนะคู่ละสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามีแพ็กเกจคู่ละห้าร้อยพร้อมค่าจะส่ง
อืม ก็คือรวมอันนี้ด้วยใช่ไหมคะก็เหมือนบวกมาอีกห้าสิบบาท
อ่า ใช่ใช่ ใช่
อืมค่ะ
อืม
แล้วถ้าคนสนใจจะมาซื้อเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
ก็ติดต่อได้ทาง Facebook หรือไม่ก็เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ศูนย์แปดหกหนึ่งหกสามเจ็ดสามสองหก
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สวงและพี่ๆทุกคนมากนะคะ ที่มาสาธิตวิธีการทำแล้วก็สอนเกี่ยวกับท่าทางในการทำอันนี้เดี๋ยวหนูจะซื้ออันนี้กลับบ้านไปด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะ ยังไงขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ใครที่อยากมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย พักความวุ่นวายจากชีวิตในเมือง ชมการทำขนมโบราณอย่างข้าวเกรียบงาอร่อยๆ ช็อปสินค้านวัตกรรมที่นำวัตถุดิบที่หาง่ายในท้องถิ่นอย่างต้นตาลมาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ในราคาเบาๆ ขิมว่าบ้านช่องสแกแห่งนี้เนี่ยเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ
อีกหนึ่งวันมหัศจรรย์กับ One Day หนึ่งวันมหัศจรรย์ชุมชนก็หมดลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม ที่สนับสนุนแนวคิดและการมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมสื่อใหม่ ที่มีประโยชน์และคุณภาพต่อสังคมค่ะ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมความสนุกสนานที่ชุมชนไหนต่อนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม